สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปเต็มๆนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวท่านเองนะคะและนี่เป็นดวงรวมค่ะเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะชาวราศีกุมช่วงระยะเวลานี้นะคะชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับท่านอีกครั้งหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดใครได้ฟังคลิปนี้ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับท่านท่านจะได้รับมือได้ทันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่มีนาคมคลิปนี้นะคะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะชาวราศีกุมมาเริ่มฟังกันเลยนะคะดวงชะตาของท่านค่ะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมท่านจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานจะติดขัดไหมการเงินของท่านจะมีใช้หรือเปล่าโชคลาภมาจากไหนในช่วงระยะเวลานี้สุขภาพความรักของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าจะบอกให้ครบจบในคลิปนี้เลยทีเดียวค่ะฟังคลิปเดียวเราสามารถรู้ทุกเรื่องและเรื่องไหนดีเราก็จะได้เร่ง เร่งทำให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะหากเรื่องไหนที่จะต้องระมัดระวังนี่แหละค่ะคือสิ่งดีๆการที่เราได้ดูดวงเรารู้ล่วงหน้าเราได้เปรียบนะคะชาวราศีกุมมาเริ่มกันเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะโชคลาภของท่านจะมาจากปากปากจะให้โชคให้ลาภนะคะช่วงนี้ท่านเจรจาดีมีเสน่ห์ท่านพูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะพูดเจรจาการใดหรือสิ่งใดออกไปคนก็จะเชื่อมั่นในคำพูดของท่านฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจจะพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องต่างๆทั้งเรื่องงานคุยธุรกิจหรือแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากใครนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีเป้าหมายในใจให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะโอกาสดีๆมีมาไม่บ่อยและโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จก็มีสูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่าลืมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ยิ่งพูดยิ่งดียิ่งพูดยิ่งได้ปากพารวยปากจะพาท่านพ้น เรื่องราวที่ท่านทุกข์อกทุกข์ใจนั่นเองค่ะรวมไปถึงท่านที่ทำมาค้าขายด้วยนะคะท่านที่ทำมาค้าขายท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเช่นเซลล์หรือพนักงาน ที่ กินเปอร์เซ็นต์ทนาย นายหน้าคนกลางนี่แหละค่ะช่วงนี้ท่านจะดีเป็นพิเศษนั่นเองนะคะส่วนท่านที่ทำงานประจำทำงานกับคนหมู่มากในช่วงระยะเวลานี้ในที่ทำงานของท่านนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะเกี่ยวกับการ อาจจะเกี่ยวกับงานที่ท่านทำอยู่ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะมีงานเพิ่มหรือลดหรือว่าจะต้องทำอย่างอื่นก่อนหรือหยุดเอาไว้ก่อนหรือไม่ก็จะมีการโยกย้ายย้ายส่วนย้ายแผนกย้ายฝ่ายย้ายตึกย้ายจากอีกที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งย้ายโต๊ะทำงานจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆหรือหัวหน้างานคนใหม่ๆนะคะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่าน บางครั้งอาจจะเกิดจากเก่าไปใหม่มาอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะคนเก่าย้ายไปหรือว่าลาออกไปแล้วมีคนใหม่เข้ามาแทนท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยค่ะในช่วงระยะเวลานี้แต่ข้อดีก็คือว่าถ้าท่านติดขัดมีปัญหาเรื่องต่างๆในที่ทำงานนะคะในช่วงระยะเวลานี้ละงานมีปัญหางานเกิดติดขัดหากท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่ท่านรักและหวังดีต่อตัวท่านนั่นแหละค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือนะคะถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่จะช่วยช่วงระยะเวลานี้การทำงานของท่านจะยุ่งและงานของท่านก็จะเข้ามาเยอะมากค่ะชาวราศีกุม ช่วงนี้เป็นช่วงของงานจริงๆนะคะเรียกได้ว่าชีวิตมีแต่งานงานงานแทบจะไม่มีเวลาได้พูดคุยกับใครเลยก็ว่าได้งานเร่งงานแก้ไขปัญหาท่านจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ และขอเน้นย้ำนะคะว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในที่ทำงานของท่านท่านจะติดโผท่านจะเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะอย่าประมาทนะเพราะว่าบางท่านคิดในใจ เราทำงานมาหลายสิบปีแล้วคงไม่ได้ไปไหนหรอกไม่มีหรอกเราไม่ได้โดนย้ายหรอก หากจะโยกย้ายอยากจะบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้อะไรก็ไม่แน่นอนอะไรที่ท่านไม่คิดว่าจะไม่โดนท่านอาจจะโดนก็ได้นะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จงเตรียมตัวเตรียมใจและระมัดระวังการกระทำของตัวเองให้ดีๆขยันให้มากๆนะคะ ส่วนท่านที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันอาจทำ ทำนู่นได้ทำนี่ได้หรือหากท่านอยาก หากท่านใดอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีอาชีพเสริมช่วงนี้นะคะอยากให้เป็นแค่สิ่งที่ท่านคิดอยากให้ท่านมองหาโอกาสลองศึกษาเพราะว่าดวงของท่านเริ่มมาแล้วนะคะชาวราศีกุมหากท่านขนขวายท่านจะพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะโลกโซเชียลออนไลน์จะช่วยเหลือท่านได้มากๆและที่สำคัญท่านจะพบช่องทางการทำงานเพิ่มขึ้นท่านจะขอบคุณตัวเองวันข้างหน้าท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าท่านมองหาโอกาสโอกาสที่ท่านจะพบมีสูงมากๆการที่เราจะมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะถ้าช่วงจังหวะเวลามาถ้าอะไรที่จะเป็นของเรา ยังไงเราก็ได้ ถ้าเราเดินเข้าไปหานะคะ อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่กับที่ ช่วงระยะเวลานี้จงขวนขวายและหาความรู้ในสิ่งที่ท่านอยากจะทำให้มากๆนะคะ แล้วทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ชาวราศีกุมช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว เพราะช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามานั่นเองค่ะ และเป็นรายจ่ายที่ไม่จ่ายก็ไม่ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านจะสูงขึ้น มีดวงที่บุตรหลานหรือว่าคนในบ้านบางคนป่วยไข้ไม่สบาย ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้และมีดวงจะเสียเงินไปกับรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีรถ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะคะ รถที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของท่านต้องขับไปทำงานนี่แหละค่ะ ท่านจะต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพ และให้ใจเย็นๆเวลาที่อยู่บนท้องถนน ให้มีสติในการขับขี่ให้มากๆนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ช่วงต้นเดือนอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อค่ะเพราะว่าพื้นฐานดวงบอกว่าท่านจะมีเหตุให้เสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ แต่ใครที่ทำงาน อ๋อค่ะ เอ่อ ใครที่ทำงาน ใครที่ค้าขายสิ ช่วงระยะเวลานี้ใครที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เพียงช่องทางเดียวนะคะ เรียกได้ว่า ไลฟ์สดขายอย่างเดียว ไม่มีร้านค้า ไม่มี เอ่อ ที่ขายวางขาย เรียกได้ว่าวันๆขายอยู่บนหน้าจอผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นี่แหละค่ะช่วงนี้ท่านกลับโดดเด่นนะคะ เพราะว่าการเงินของท่านจะเข้ามาดีรวมไปถึงอาชีพต่างๆที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นด้วย แต่ว่าการมาของเงินในช่วงระยะเวลานี้มาไวไปไวพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมมี มีดวงที่ว่าจะได้เงินที่ท่านรอคอย บางท่านจะได้รับข่าวดีจากต่างถิ่นต่างแดน หรือจะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้บริหารเงินให้ดีๆ แล้วท่านจะมีกินมีใช้อย่างแน่นอนค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ คนโสดในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ จะมีคนชอบ จะมีคนอยากทำความรู้จัก ดูให้ดีๆนะคะ หากมีคนเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้งอนๆกันอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่นะคะ งอนกันเดี๋ยวก็ดีกัน ลิ้นกับฟันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีปัญหาอะไรมากค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ค่ะอยากให้ท่านระมัดระวังสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวต่างๆ อย่าทำอะไรที่เกินกำลัง เพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนั่นเองค่ะ และให้ท่านระมัดระวังอาการปวดตามที่ต่างๆนะคะ ปวดตามข้อ ปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่ ให้ระมัดระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือ ท่านมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าใจลอยและห้ามใจร้อนนะคะ ต้องมีสติในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเวลาที่ท่านขับรถนั่นเองนะคะ และช่วงนี้แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กพิการ คนชราสัตว์พิการ หรือสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีเจ้าของ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ หรือชำระหนี้สงฆ์จะเป็นการดีเป็นพิเศษนะคะ และก่อนที่เราจะทำบุญนอกบ้าน ก็อย่าลืมนะคะ ทำบุญ กับพระในบ้านของเราก่อน ทำให้พ่อแม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแลท่าน ไม่นำเรื่องที่ทุกอกทุกใจไปให้ท่านนะคะ เท่านี้ก็ถือว่านี่เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว พ่อแม่ไม่ต้องการอะไรจากเรามากค่ะ เพียงแค่ทำให้ท่านสบายอกสบายใจ ทำให้ท่านมีความสุข เป็นสิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ และที่สำคัญถ้าท่านทำได้ ชีวิตของท่านก็จะไม่ตกต่ำ จะไม่มีคำว่าอดอยาก มีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรือง ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ร่ำรวย แต่ท่านก็จะไม่แย่ ในวันที่แย่ก็จะมีมือที่มองไม่เห็น ยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข ให้มีงานดีๆเข้ามา ให้มีข่าวดีเข้ามา ทั้งเรื่องของการงานและการเงินให้มีโชคมีลาภนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ